ท่านผู้ชมครับ เราคง ได้ทราบ กันว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยตั้งแต่ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับที่สหรัฐอเมริกามีปัญหาฟองสบู่แตกหรือ Hamburger Crisis เนี่ยกระทบไปถึงประเทศต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยในปี ที่แล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมีมีผลกระทบเอ่ออย่างใหญ่โตมโหฬารเลยมีประเทศต่างๆที่จะต้องเอ่อได้รับการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญก็มี ปัญหาที่ ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเข้าไปช่วยเหลือทางสหภาพเองก็ไม่ไม่ไม่พอนะครับ
อ่า ฮะ
ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเข้าไปที่ประเทศใหญ่ๆที่มีปัญหาในตอนนั้นก็คือกรีก กรีซนะเขาเรียกว่ากรีซ
โอเคนะ
กรีซเสร็จแล้วก็ตามมาด้วย
เป็น
สเปนสเปนสเปนโปรตุเกสได้ทำท่าจะงอนแง่น
ทำทำทำท่า
ทำท่าจะงอนแง่นเค credit rating บริษัทจัดฝรั่งเนี่ยครับต้องพูดถึงบริษัทฝรั่งนี่ ตอนตัวเองไม่บอกใครนะครับตอนตัวเองล่มเนี่ยไม่บอกใครเลยนะว่าเรตติ้งตัวเองลดนะครับ
ไม่ อ่า ตอนอเมริ ตอนอเมริกานี่ไม่ไม่ได้บอกสักคำเลยนะฮะพอประเทศอื่นนี่เอาใหญ่เลย
ครับใช่ เอาลดเนี่ยอันนี้อันนี้ครับเล่ห์เหลี่ยม
โอ้บีบีบีเท่านั้นลบเท่านั้น
ลบเท่านั้นลบเท่านี้สังเกตดูประเทศอื่นๆนะครับลดเขาจังเลย
เออ
นะครับประเทศไทยในสมัยปี สี่สิบ ก็โดนหน้าดูเลยนะครับแต่ตอนตัวเองตัวเอง
เออเออ แฮมเบอร์เกอร์ใครที่ไม่มีเลย
crisis ไม่มีส่งสัญญาณเลยตัวเองเงียบเลย
ไม่บอกสัญญา แปลกมากเอาเปรียบเขา
เออ คือคือที่จริงไม่แปลกครับเขาเรียกเอาเปรียบ
เอาเปรียบเขา
คือคือตอนจะล่มเนี่ยตัวเองก็รู้ผมว่าตัวเองก็รู้นะ
รู้ครับ
รู้ว่าแต่แต่บอกคนอื่นแล้วคนอื่นถอนเงินหมด
อ่า
แล้วตอนตัวเองเก็บเงินไว้ก่อน
ฮะ
นะครับเดี๋ยวคนอื่นมาเออเอออันนั้นก็เรื่องของสหรัฐนะครับก็ก็ถือว่าเออเพราะดวงเมืองก็เป็นอย่างนั้นนะครับคนสหรัฐเนี่ยก็ตามดวงเมืองเออเออ อี ยู เนี่ยก็อาการหนักหนาสาหัสปีนี้เราก็เลยมาดูว่า อี ยู ในปี สองห้าห้าสี่ ในปีปัจจุบันเนี่ยจะเป็นอย่างไรฮะอาการน่าห่วงหรือจะล่อแร่อย่างไรท่านอาจารย์สุวิทย์ต้องมาถกถกปัญหากับท่านอาจารย์สุวิทย์ท่านอาจารย์สุวิทย์ต้องถกวิเคราะห์พยากรณ์ให้เราฟัง
อ่า อ่าก่อนอื่นขอเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า
นะครับ
เอ่อเหตุใดที่เรามาพูดถึงเรื่องเอ่อ อี ยู ซึ่งถือว่าไกลตัวหรือไม่หรือว่าลักษณะว่าโหราศาสตร์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับ อี ยู
ฮะ
นะฮะมัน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 เกินเกินไปหรือเปล่าหรือไม่ใช่เรื่องของเราอย่างนี้นะต้องต้องต้องบอกว่า ต้องเกี่ยวกับ
ครับครับเขาคือโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
ถ้าคนศึกษาลึกซึ้งเนี่ย
อืม
มันเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราศึกษาธรรมชาติศึกษาทุกได้ทุกเรื่องขึ้นอยู่กับความสามารถของคนที่ศึกษาว่ามีจะมีความรู้เข้าไปอ่านอ่านเข้าใจในเรื่องอะไร
ครับ
นะครับในเรื่องในสมัยก่อนในสมัยก่อนดั้งเดิมเนี่ยเอ่อของเราเนี่ยหรือคนในโลกก็ตามเนี่ยอาชีพก็มีนะฮะข้าราชการพ่อค้าชาวนา
น้อยน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูอย่างอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยค้าหุ้นตลาดหุ้นมาเนี่ยก็เกิดมายี่สิบกว่าปีเท่านั้นเองยี่สิบกว่าปี
ครับ
ไม่มีสมัยก่อนไม่มีร้อยกว่าปีสองร้อยปีก็มีท่านนั้นพ่อค้า
ฮะ ครับ
ชาวนากับ ข้าราชการเอ่อเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยโหราศาสตร์เองเนี่ยเป็นวิชาที่จะต้องปรับตัวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ทีนี้เราเราต้องเจตเราต้องบอกถึงเจตนารมณ์กับท่านผู้ชมว่าเหตุใดเรามาพูดใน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 ที่นี้นี่เพื่ออะไรก่อน
ครับ
ก็ต้องเพื่อว่าถ้าหากว่าประเทศของเราหรือว่าในในในใครที่เกี่ยวข้องกับของไปผูกพันกับชาติเหล่านี้
คือคือจะไปค้าขายหรือว่าไปทำธุรกิจหรือไปลงทุนนะครับ
อ่า ไปลงทุนโอ้โหเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยนะ
ครับ ตอนนี้เราคุยเพื่อให้รู้ว่าชาวไทยเนี่ยคือถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยท่านต้องคิดว่าจะเตรียมตัวอย่างไร
ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องให้ท่านมาเชื่อเรานะครับ
ฮะ
การพยากรณ์ การพยากรณ์นะครับไม่ก็ต้องบอกกันเหมือนนักเศรษฐศาสตร์พยากรณ์ แม่นๆนี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังผิดได้แล้วก็ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราเอาสัก
ครับ
แปดสิบ เก้าสิบ นะครับแต่ว่าก็มีแนวโน้มให้ท่านได้มาคิด
ฮะฮะ เป็นการปกป้อง
ปกป้องปกป้องคนเราของเราธุรกิจของเรา
อ่า
เออ
ชาติ
ฮะเราใช้วิชาความรู้ที่เรามีอยู่ในสังคมไทย
ฮะ ครับ
ประเทศอื่นไม่มีมีที่เดียวในโลกที่แหลมสุวรรณภูมิณประเทศไทยแห่งนี้เราขอยืนยันเลยนะครับจากการศึกษาของเรามาเนี่ยท่านอาจารย์นี่ศึกษามาตั้งยี่สิบปีแล้ว
ครับ โอ้ฮะผมผมทุ่มเทมากครับ
เออ ทำหนังสือดวงประกาศสิทธิ์มาก็ขึ้นที่ปีที่ห้าแล้ว
ห้า ปีที่ห้า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ พูดได้เต็มปากว่าวิชานี้ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทย
คือคือเหตุผลเอ่อส่วนหนึ่งที่เรามั่นใจเพราะว่าจากการตรวจสอบผลการพยากรณ์ย้อนหลัง
ครับ
นะฮะหลายครั้งที่มัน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 กลายเป็นเรื่องไม่ว่าตั้งแต่สมัยเอ่อเรื่องรถยนต์เรื่องเอ่อ
สมัยไหนสมัยไหนเรื่องอะไร
เอ่อ เอ่อ
นะฮะเรื่องระดับโลกระดับประเทศ
ครับ
เราถือว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ของใครดีของฝรั่งดีของไทยดีต
ครั้บ
องถือว่าผลการพยากรณ์
ฮะ
ตรงไหม
เรามี
เชื่อถือได้ไหม
เราเรามีผลงานมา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 ไม่ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ
ครับ อ่า ครับเดือนมกราผมชี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยเล่มนี้นะครับเอ่อ โหราศาสตร์ไทย
ฮะ
ปฏิทินโหราศาสตร์ไทยดวงประกาศสิทธิ์ฉบับมาตรฐาน
ฉบับฉบับมาตรา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
เดือนมกราอย่างเดียวเขียนหนึ่งหน้าเนี่ยสรุปเดือนนึง ข้อความทุกบรรทัดมีความหมายหมด